คู่หยุดโลกมาแล้วจ้าในน้ำสามตรงนี้ครับระหว่างหินมูลครับหินมูลกับรางกระทุ่มมาดูว่าใครอยู่ใครจะไป รางกระทุ่มรางกระทุ่มหินมูลดูในรอบนี้ว่าถ้วยรางวัลนี้จะโบยบินไปอยู่ที่บ้านไหนบ้านไหนจะเอาไปบ้านไหนจะเอามาเราสิทธิ์ของโบมาทางด้าน พ่อไก่ทองโอ้พ่อไก่ทองแหมมันก็ส่งกันนึกนะกันตรงนี้ระหว่างรางกระทุ่มรางกระทุ่มรางกระทุ่มกับหินปูนตอนนี้ครับเปิดเลยหัวเริ่มเสมอเสมอจะมาแล้วจ้า ไหลมาแล้วเรือกันแทงมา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 ดูแล้วอาจารย์ชิงมาแล้วยังไงมาแต่หัวลูกไหนมาเลยไปเลยไปเลยไปเลย เฮโร่เฮโร่เฮโร่ เฮโร่
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกท่านนะขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับแหมที่เข้ามาร่วมสนุกในวันนี้ครับขอบคุณนะครับแหมขอบคุณทีมงานนะเวีย
น้ำเงิน พ่อ ทองชนะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกทีมงานครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรือขึ้นมาครับมารับรางวัลด้านบนได้เลยนะครับ
ครับ ครับผู้ทรงเกียรติยกธงขึ้นขนาดพื้นน้ำแล้วก็ออก ออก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 มาแล้ว อะไรคู่ที่หนึ่งก็ได้พอปูพอพระปูในเวลาปูตัวพอไก่ทองมากระวัวมากระวัวพอไก่ทองอยู่รองเงินส่วนแต่ละหลวงพ่อปูอยู่รองน้ำแดงมาแล้วก็สอยมาแล้วยาวมาแล้วไหลออกมาแล้วไหลออกมาแล้วยังไงยังไงนะพอปูที่ปูทีที่ปูรองทีแล้วก็เดินพอไก่ทองมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหัวเรือหัวที่แดงมาแล้วก็ระวังไก่ทองอยู่รองน้ำเงินมาแล้วจ้าไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้วจ้า แต่เราพอปูยังไงนะสติบังคับคอไม่เคยแพ้ใครไม่เคยแพ้ใครคู่มาเลยมาแล้ววะมาแล้ววะมาเลยเอาเลยที่มาแล้วที่พวดที่พวดที่พวดพ่อปูไก่ทอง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 แล้วก็ไหลเข้า เฮ้ เฮ้ ดูจากสายตา อ้าวใครอยู่ใครจะไปมาแล้วเว้ยมาแล้วว่าธนพลังหมอนวมชาคาเดมายังไงล่ะจระเข้ท่าดีพอหลวงปู่พอหลวงปู่คุกกี้ตัวตีไอ้นี่ก็หนีไม่ออกไอ้นั่นก็ดักขวางหน้าไว้แล้วก็ไปแล้วเอ้ยหมุนไปแล้วจระเข้แล้วก็ เข้า มาแล้วตัวแรกของยางก็จูบสองก็ตลอดจระเข้นาจีนในรอบแรกนี้ยังบรรยากาศใส่น้ำเลยในคุณที่สามแล้วก็จระเข้นาจีนสอยยาวๆสอยยาวๆไหลยาวๆตอนนั้นกบยางมาจูบสองมาเลยมาระวาหัวน้ำหัวเรือแหกกันมาแล้วมาแล้วจ้าไหลมาแล้วหนีหนี คู่นี้หัวเรือมาเป๋บัดไปเป๋บัดมาเป๋บัดไปเป๋บัดมาเป๋ซ้ายเป๋ขวาดูว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกัน ได้พอหลวงปู่ก็กระชากหนีมาเอาแล้วกบยางแล้วจบหมุนเป็นตะการแล้วภายในแล้วเฮ้ยจะพายนักทุนแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยพอหลวงปู่มาเอาพอหลวงปู่ก็ไหล